ถ้าไม่มีเรื่อง ไม่มีเรื่องไม่ไม่มีราวเลยนะเราก็จะไม่รู้จักธรรมะ เพราะว่าธรรมะไม่ใช่การไปนั่งให้มันสงบอย่างนั้น นะ ต้องหนีเข้าป่าเข้าเขา อันนั้นเอาไว้ฝึกเบื้องต้น นะ เขาเรียกว่าสถานที่สัปปายะ นะเพื่อ ฝึกบุคคลนั้นให้สัปปายะ เข้าใจไหม สถานที่สัปปายะ เพื่อฝึกบุคคลให้สัปปายะ หากบุคคลนั้นสัปปายะแล้วอยู่ไหนก็จะกลายเป็นคนสัปปายะ จะอยู่ในคนหมู่มากก็สัปปายะ จะอยู่ในคนหมู่น้อยก็สัปปายะ ไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่ นะแต่เบื้องต้นอาศัยสถานที่นะอย่างพวกเราเนี่ยนะกุฏินะ คนละหลัง คนละหลังคนละหลัง หนึ่งคนต่อหนึ่งกุฏ นะเพื่ออะไร เพื่ออยากให้ มีสถานที่สัปปายะ นะ แต่ทีนี้ ทำให้คนละหลังคนละหลังแล้วก็ยังไป เดะไปหากันไปอยู่ด้วยกัน <laughs> เหงา อยู่คนเดียวแล้วเหงา ไปจับกลุ่มอยู่ด้วยกันเห็นไหมมันก็เลยไม่สัปปายะ นะ ดูดีๆนะ นะ บางทีมันอยู่กุฏตัวเองอยู่ไม่ได้นะ มันทุกข์ เวลาอยู่กุฏตัวเองเนี่ย มันรู้สึกว่า มันเคว้งคว้าง มันรู้สึกทุกข์ มันรู้สึกไม่ ไม่น่าอยู่ อย่างน้อยๆได้ออกไปหาเพื่อนนะได้ไปอยู่กับเพื่อนได้ไปสนทนาได้ไปคุยกับเพื่อนพออยู่เห็นไหม นี่มันจะเป็นอย่างนั้น เหมือนถ้าเป็นฆราวาสญาติโยมเนี่ย นะอยู่บ้าน ถ้าอยู่บ้านปุ๊บ ต้องไปร้านกาแฟ นะอย่างน้อยๆต้องได้ไปขี่รถเล่น เนี่ยขี่ไปเซเว่นก็ยังดี เห็นไหมเพราะว่ามันอยู่บ้านแล้วมันทุกข์ ต้องอาศัย ความสุขจากตาหูจมูกลิ้นกาย ตรงไหนที่พอหาได้ ก็จะแสวงหาไปหาความสุขความเพลิดเพลินกับสิ่งเหล่านี้ อาศัยตาเห็นนั่นเห็นนี่อาศัยหูได้ยินนั่นได้ยินนี่ สังเกตเถอะบางคนเนี่ยนั่งสมาธินี่หากไม่เปิดเสียงเทศนี่นั่งไม่ได้ นั่งไม่ได้วุ่นวายมาก แต่พอเปิดเสียงเทศฟังนะเออพออยู่พอได้ สังเกตไหม เพราะมันต้องเสพความสุขจากการได้ยิน มันอยู่เฉยๆไม่ได้ หากใจมันแสวงหาอย่างนั้น บางอย่างเนี่ยไม่อยากได้ยินได้ยินก็ทุกข์ ไม่ใช่ว่าต้องได้ยินเสมอไปนะ ความต้องการในใจ ที่ประกอบไปด้วยตัณหา ตัณหาที่อยู่ในใจนั่นแหละจะเป็นตัวกำหนดให้เราแสวงหา เรานั่งสมาธิอยู่เราฝึกตัวเองอยู่อยู่ที่กุฏิ แต่ว่า กุฏิข้างๆดันเปิดเพลงอย่างเงี้ย ดันเปิดเสียงอะไรก็ตามเสียง สวดมนต์อย่างเงี้ยอย่าว่าไปเปิดเพลงเลยแค่สวดมนต์ดังๆแค่สวดมนต์แล้วได้ยิน คนที่ต้องการความเงียบ เพราะเข้าใจว่าความเงียบนั้นคือความสงบ คนที่ต้องการความเงียบจะรู้สึกทุกข์กับการได้ยินเสียงนั้น ก็จะเริ่มตำหนิกันแล้ว สวดมนต์ทำไมต้องสวดเสียงดังทำไมไม่สวดเบาๆอย่างนั้นอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหม สังเกตดูดีๆนะ นะ ตัณหาเห็นตัณหาไหม ความอยากให้เป็นอย่างนั้น นะความไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ ถ้าอยากได้ความเงียบเวลามันไม่เงียบมันก็ทุกข์ นะนั่งสมาธิอยู่เงี้ย กะว่ามาอยู่วัด นะญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรม คิดว่ามาอยู่วัดแล้วมันคงเงียบสงบ และเข้าใจว่าไอ้ความเงียบสงบนั่นคือ ความสงบ บังเอิญวันนั้นดันมาตรงกับวันงานอะไรสักอย่างหนึ่ง นะที่มีบุญอยู่ในบ้านเรียกบุญบ้านบุญอะไร ในหมู่บ้านก็เปิดเพลงเลยทีนี้ตึบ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 เลย เสียงเพลงก้องไปหมดเลย นะ คนที่มาด้วยความต้องการ ความเงียบ นั่งไปได้ยินเสียงเพลง จะรู้สึกไม่สงบ เพราะความเข้าใจผิด ที่หมายเอาความสงบคือการไม่ได้ยินเสียงอะไร จนกว่าเพลงนั้นจะหยุดลงนู่นแหละ ถึงจะสงบได้ นั่นคือความเข้าใจผิดหรือเรียกว่าความไม่รู้ เพราะเราไม่รู้จักว่าความสงบที่แท้จริงคืออะไร มีหลายคนมาก นะอย่างญาติโยมที่มาจากใต้ มาปฏิบัติอยู่เนี่ยหลายวันแล้วมันมีเสียงเพลง ดังขึ้นมาพอตอนเช้า ตีสี่ เขาก็มาเล่าให้ฟัง บอกว่าผมไม่สงบเลยได้ยินแต่เสียงเพลงอย่างนั้นอย่างนี้ เราบอกจะไปยากอะไร นะ ถ้าหมายเอาความสงบคือการไม่ได้ยินอะไรก็ไปทำหูให้หนวก จะสงบตลอดแน่นอน นะ ให้รู้เลยว่านั่นไม่ใช่ความสงบที่แท้จริง มันเป็นเพียงแค่ นะความปรารถนาในใจตนเท่านั้น ที่ตนปรารถนาที่ต้องการการไม่ได้ยินเสียง เรียกว่าความปรารถนาในใจ คือความต้องการนั่นแหละ ในใจ ทีนี้มันผิดกับความต้องการมันก็ทุกข์ ให้รู้ไว้เลยว่าความสงบที่แท้จริงไม่ใช่ว่าต้องเงียบ ความสงบที่แท้จริงไม่ใช่ว่าคนหมู่น้อยไม่ใช่ นะอย่าลืมนะว่าพระพุทธองค์ท่านอยู่กับพระหมู่มาก แม้แต่การไปมาไปไหนมาไหนเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยไปพร้อมกับพระ ภิกษุสงฆ์จำนวนห้าร้อย คำว่าจำนวนห้าร้อยเนี่ยหมายความว่า พระพระสงฆ์จำนวนหมู่มาก พระจำนวนมากนั่นหมายความว่าพระพุทธองค์อยู่กับพระจำนวนมาก นะ พอๆกับพวกเราเลยแหละเนี่ยพอๆกันเลยกับพระกับแม่ชีของวัดเราเนี่ย นะหากจะเทียบจำนวนหมู่มากอย่างนี้เลยก็เรียกว่าหมู่มาก นะ คิดดูสินะ ท่านคงไม่สงบละมั้ง นะเพราะคนมันเยอะขนาดนั้น เพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าคนเยอะไม่ได้หมายความว่ามันวุ่นวาย คนน้อยไม่ได้หมายความว่ามันสงบ นะ ความสงบจะเกิดขึ้นกับบุคคลที่ เป็นบุคคลสัปปายะเท่านั้น นะเข้าใจไหม เข้าใจคำว่าบุคคลสัปปายะไหม นะ ความสงบที่แท้จริงคือความสงบแบบนี้ สงบทั้งที่เห็นอยู่สงบทั้งที่ได้ยินอยู่ สงบจากตัณหานั่นแหละ ไม่ได้สงบจากอย่างอื่นเลย สงบจากตัณหา คนมันวุ่นวายทุกวันนี้เพราะตัณหานั่นแหละ คือความปรารถนาและความต้องการในใจความสงบที่แท้จริงคือสงบจากตัณหา เข้าใจไหม ลองคิดดูดิถ้าไม่มีตัณหา ใจเราไม่ถูกบีบคั้นด้วยตัณหามันจะวุ่นวายไหม อยากไปจัดการอย่างนั้นอยากไปจัดการอย่างนี้ จะมีไหม อยากไปให้คนนั้นดีอยากไปให้คนนี้ดีจะมีไหม นี่คือตัวตัณหาเท่านั้น หากสงบจากตัณหาปั๊บ สิ่งเหล่านี้จะไม่มีเลยเขาเรียกว่าไม่แทรกแซง จะไม่แทรกแซงความจริงนั้น เป็นผู้เฝ้าดูความจริงเป็นผู้เห็นความจริงตามความเป็นจริง นะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้ทำอะไรนะ นะแต่เป็นผู้รู้ถูกรู้ผิดรู้ดีรู้ชั่วเสมอ สิ่งไหนสมควรทำก็ทำ แต่ในใจนั้นไม่ได้ถูกบีบคั้นด้วยตัณหาแก้ไปตามสติปัญญา หรือเรียกว่าทำงานด้วยจิตว่างนั่นแหละ ที่พระพุทธทาสท่านพูดไว้ทำงานด้วยจิตว่างคือว่างจากตัณหา ทำไปตามเหตุปัจจัยทำไปด้วยสติปัญญาเท่านั้น นะ คำว่าทำงานด้วยจิตว่าง สร้างไปตามเหตุ ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่ นะไม่งั้นครูบาคงไม่มาทำหน้าที่ตัวเองอย่างนี้ นะ ถึงเวลาหน้าที่ครูบาก็มาทำนะเหตุปัจจัยมาก็ทำ หมู่คณะเข้าไปหาก็คุย ไม่มีหมู่คณะเข้าไปหาก็ไม่คุย ญาติโยมเข้าไปหาก็คุยไม่มีญาติโยมเข้าไปหาก็ไม่คุย นะถึงเวลาออกมาทำงาน ตามหน้าที่ของตนที่ได้รับมอบหมายจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็มาทำ นะไม่ถึงเวลาก็ไม่ทำ เรียกว่าเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย อันนี้มีหมู่คณะเข้าไปหา หมู่พระ นะ พอเข้าไปหาปุ๊บ ท่านมาจากถ้ำนมผาพระ ก็คุยสารทุกข์สุขดิบไปผมเจอหน้ากันก็ถามว่าที่วัด มีพระเท่าไหร่แม่ชีเท่าไหร่คุยกันสารทุกข์สุขดิบตามภาษา นะมนุษย์ที่เขาคุยกัน นะ คุยกันฉันมิตรนะเป็นยังไงบ้างนะข้าวปลาอาหารพออยู่พอกินไหม นะบิณฑบาตพอได้ขบได้ฉันไหมก็คุยกันไปอย่างนี้ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดีเจอหน้ากันสัตว์ใส่ธรรมะเปี้ยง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 คุยธรรมะไม่ ไม่มีผู้ถามเราก็ไม่คุย จนมีพระนะรูปหนึ่งครูบาท่านหนึ่งท่านบอก อยากถามธรรมะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถามถามก็ถามมา ก็คุยกันเห็นไหม นี่เราก็เรียกว่าคุยไปตามเหตุ นะ